สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
นางค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดชุดนอนสลิปนะคะลูกค้าค่ะเป็นงานญี่ปุ่นล็อต SP นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 5,500 บาทนะคะ น้ำหนัก 45 กิโล จำนวนชิ้นประมาณการนะคะ 400ถึง450 ตัว ตกต้นทุนต่อตัวประมาณการคร่าวๆนะคะ
ค่ะ
12 บาท 13 บาทนะคะ
ปา ด
10
2 บาทลูกค้าจ๋า
บาท ลูกค้าจ๋า
เอา <laughs> ลูกค้าจ๋า
เป็นแบบว่ายังไงคะ เป็นอาการแบบไหน
อุ้ยไม่อยากบอกเลยชุดนอน
อยากใส่มากอ่ะ เป็นยังไง ชุดนอนไม่ได้นอน
แมน
อ่ะลูกค้าจ๋ามาทางนี้มาทางนี้
เฮ็ดหยังบ่ได้นอน
ลูกค้าจ๋ามาทางนี้
ค่ะ
มาลูกค้ามาไปนอนอ่ะลูกค้าท่านไหนที่อยากขายแบบว่าท่อนใน
ย่านเสียง ค่ะ
ท่อนใน ท่อนในใน ท่อนใน
ท่อนใน ซับในลูกค้าจ๋า
มาค่ะ
sexy lady
อ่ะเดี๋ยวนะคะ เรียกลูกค้านิดนึง
ลูกค้าบอกโมเดลลูกค้าโมเดล
เรียกลูกค้านิดนึง อ่ะแบบว่าอยากขายท่อนในนะลูกค้าจ๋าหรือว่าพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่ขายกางเกงในอยู่แล้ว
ค่ะ
ยกทรงอยู่แล้ว sport bra อยู่แล้วเอาสลิปไปค้าไปแจมค่ะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ค่ะ ได้เลยค่ะ
หมวดนี้นะต้องบอกเลย มีตั้งแต่ใส่แบบว่าสลิป
ได้ค่ะ
ใส่แล้วไม่ได้นอน
ค่ะ
นอน2 ชั่วโมง
ตื่นทำงาน
เออไม่ใช่ไม่ใช่คนละอย่างอ่ะให้เวลานอน2 ชั่วโมงก็มี ใส่แล้วไม่ได้นอนก็มีคือในหนึ่งกระสอบมีทั้งเป็นแบบว่าตัวสั้น
ค่ะ
มีเป็นทั้งตัวยาวมีเป็นทั้งกระโปรงมีเป็นทั้งกางเกง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีเป็นทั้งมือหนึ่งจ้า
ปาดลูกค้าจ๋าแบบว่าชายแบบตกแต่งลูกมงลูกไม้มีค่ะมา
ค่ะ สวยอะ
บางตัวเป็นซับให้แบบนี้อ่ะเป็นโครงเต้าแบบนี้นะคะลูกค้าจ๋า
สวยอะ เป็นโคมิเต้าไปต่อค่ะ <laughs> เป็นโคมิเต้า
อ่ะลูกค้าจ๋าชุดนอนสลีปชุดนอนผ้าซาตินของเรานะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ
5,500 บาทเด้อต้นทุ่นต่อตัว12
ใช ค่ะ
บาทเท่านั้น่จ้า
ใช ค่ะอุ้ยนางต้นทุน12
ค่ะ
ขาย2ตัวร้อย
ได้ค่ะ
ขาย 79 ซับดีๆ
ได้ค่ะ
ลีดสวยๆ packing ใส่ถุงค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าสามารถนำไปขายได้เลยวิอย่ารอช้า
ค่ะ อุ้ย12 บาท
12 บาท
ลูกค้าจ๋าขายไปเร็ว3ตัวร้อยก็ได้นะแต่ไม่แนะนำนะคะลูกค้าจ๋าในหนึ่งกระสอบนี้ให้ลูกค้าไปคัดแยกนะคะขายราคา
ได้ค่ะ
3959697989 ได้เลยนะคะ
ใช่ ค่ะวิสวยจริงอ่ะ
ป๊า
วิสวยจังลูกค้าจังวิได้อยู่เดโนได้อยู่เดโนเอาไปขายเท่าไหร่นะ
ด ดำก็สวยนะ เนี่ย sexy lady
2 ตัวร้อย
ได้ค่ะ
3 ตัวร้อยได้
ได้ค่ะ
อุ้ยเซ็กซี่มากค่ะนางค่ะ
อุ๊ยสีดำ
เรื่องโทนสีค่ะ
มีค้ามาหมดเลยค่ะลูกค้าจ๋ามีมาหมดเลยนะคะสีดำสีโอรสสีขาวสีครีมนะคะสีส้ม
สีไข่
สีขายก็มา
<laughs> สีเสียเสียเสีย
อุ๊ยสีขาวคุณน่ะลูกค้า
สวยอ่ะ
อุ๊ยตัวนี้สวยอ่ะ
เรื่องไซส์
คละไซส์มาเลยค่ะ ลูกค้าจ๋าชุดนอนเรียก free size ได้ไหมอ่ะ
มันต้องเป็นไซส์ไม่ได้
มันได้ไหม อุ้ยไข่ไซส์ได้นี่
ไซส์ประมาณไซส์เราเลยค่ะนางค่ะ
อ่ะประมาณนี้นะคะ
แต่ว่าไม่ได้รัดรูปนะคือไซส์
ค่ะ
M ก็ M
ค่ะ
ไม่ได้เป็นผ้ายืดแบบว่ายืดที่สุดนะลูกค้าค่ะเพราะเป็นว่า
ค่ะ
M ก็ต้องใส่ไซส์ M L ก็ต้องใส่ไซส์ L แต่ว่าไม่ได้รัดรูปนะลูกค้าไซส์พอดีพองาม
ค่ะ ใช่ค่ะ
สวัสดีลูกค้าอีกรอบช่วงบ่ายค่ะลูกค้าจ๋าวันอังคารที่สดใสนะลูกค้าค่ะป้าด
ค่ะ อุ้ยสวย
เอาขึ้นได้เท่
เอาแบบนี้มีมา
ความสูงได้ปะ
เป็นยังชุดนอนเขาใส่กันแบบนี้
อ๋อได
เมียน้ค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าแบบนี้มีคละมานะคะคละทรงคละสายไปก็ได้
ค่ะ โอ้ยลูกค้าจ๋า
ไปแล้ว
ขอสะบัดต่อ
ไปเลยค่ะถ้างั้น
packing น้ำหนัก 45 กิโลค่ะลูกค้าจ๋าเรื่องจำนวนชิ้นรอประมาณการนะคะขึ้นอยู่กับขนาดไซส์ด้านในด้วย
ค่ะ ค่ะอุ้ยสวย ค่ะ
ถ้าตัวใหญ่ๆเยอะๆต้นทุนอาจจะเพิ่มบาท2บาทถ้าตัวเล็กๆเยอะๆต้นทุนอาจจะลดบาท2บาทแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นลูกค้าจ๋าให้เน้นที่น้ำหนัก
ค่ะประมาณนี้ ค่ะ
45 กิโล
ใช่ค่ะ
แต่บอกได้คำเดียวป้าอยากขาย
ว่า ปา
ขายกกนเอาไปคะ
ด ปา
ไล่สดขาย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 
ดได้ค่ะได้ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ไปต่อค่ะ
ปาดสะอ่อนสีนี่แม่
สวยอ่ะ
ลูกค้าจ๋า
อุ้ยน่ารักอ่ะ
12 บาท ลูกค้าจ๋า12 บาท ชุดนอนใส่สบาย
ได้เลยค่ะ
ชุดนอนใส่แล้วไม่ได้นอน ชุดนอนที่
ค่ะ
sexy lady ค่ะ
สวยอ่ะลูกค้าจ๋าบอกได้คำเดียว
สวัสดีลูกค้าที่ทักทายเข้ามานะคะ พี่น้องนุชบอกว่าน่าสนใจจ้าอยู่ในช่วงกักตัวไม่ได้ทำอะไรนอนอย่างเดียวเลย
พี่น้องนุชค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะพี่นงนุช
พี่น้อง สวัสดีพี่น้องนุชค่ะอะไรนะช่วงกักตัว
ช่วงกักตัว
ช่วงกักตัว
ไม่ต้องใส่เสื้อผ้าอื่น
ไม่ต้องใส่อะไรเลย
ใส่ชุดนอนอย่างเดียว
ใส่ชุดนอน
อุ้ยไอเดียดีเหมือนกันนะคะ
ไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำอะไร
ไม่ได้ทำอะไรนะคะไปต่อค่ะ
อ่ะ ลูกค้าจ๋าสวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะทักทายเข้ามาได้ลูกค้าจ๋าเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะลูกค้าจ๋าพูดคุยกันเข้ามาได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
สนใจสินค้าหมวดไหนสอบถามเข้ามาได้ลูกค้า
ใช่
อุ้ยสีดำก็ดำสวยนะ
ค่ะ มันอากาศช่วงนี้มันไม่ร้อนใส่ได้แล้วเป็นแนวเซ็กซี่ด้วยนะคะลูกค้าจ๋าคือชุดนอนเราต้องใส่ประมาณนี้นะ
ค่ะ ใช่ค่ะ แมนค่ะ แมนค่ะ
เพราะว่าคำว่านอนเราต้องใส่แบบนี้แล้วก็นอนนะลูกค้าค่ะถ้าใส่จากนอกบ้านก็ตัวไข่ตัวมันนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าอ่ะแนะนำเลยลูกค้าจ๋าสนใจกระสอบนี้
ค่ะ
CF ได้เลยนะคะราคา 5,500 บาทนะคะลูกค้าจ๋าต้นทุน12 บาทจ้า
ใช่ค่ะลากเสียงยาวมากต้นทุนค่ะ
12 บาทค่ะ
ต้นทุนค่ะ ป้า สวยอ่ะ
ป้า ด
เลิศโอ้ลูกค้าเราไปดีกว่า
โอ้ลูกค้าตื่นเสียง
ลูกค้าก็ตื่นเสียงนะคะ
อ่ะลูกค้าจ๋าสนใจ CF ได้เลยนะคะสินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะมีไม่เยอะนะคะอย่างที่แจ้งพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่ขายกางเกงในอยู่แล้วขายยกทรงอยู่แล้วขาย
ค่ะ
sport bra อยู่แล้วขายสเตย์อยู่แล้วขายท่อนในอยู่แล้วขายอย่างอื่นอยู่แล้วลูกค้าจ๋าขายชุดนอนเพิ่มเติมได้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะสามารถเอาไปค้าเอาไปแจมได้เลยค่ะลูกค้าจ๋าเป็นอีกหมวดที่แนะนำ
ค่ะ ค่ะ
ต้นทุนสุดคุ้มเกรด A จัดเต็มแต่ว่ามีเปอร์เซ็นต์เสียหายเปื้อนดำชำรุดอาจเจอบ้างนะลูกค้าจ๋า
ค่ะ อ่ะ
5-15% ตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคนะคะ
ใช่ค่ะ เนี่ยหนูชอบสไตล์ประมาณเนี้ย
ไม่ต้องไปซ้ำแบบแล้วจะไปจำเจไม่ต้องไปเหมือนคนอื่น
ใช่ค่ะ อ่ะ
ลูกค้าจ๋า
ไม่เหมือนใคร
แล้วทุกคนก็ต้องนอนนะ
ค่ะ
ทุกคนต้องนอนลูกค้าจ๋าของมันต้องมี
อา
ลูกค้าจ๋าข่องมันต้องมีนะลูกค้าคะผู้หญิงเราต้องมีนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าใส่ได้ทุกวัยนะวัยรุ่นวัยกลางคนกลุ่มแม่บ้านวัยทำงานนักเรียนนักศึกษาออฟฟิศคือต้องมีชุดนอนอะแต่ว่าใครจะชอบแบบไหนอันนี้คือแตกต่างกันไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วแต่สไตล์
ใช่ค่ะแต่ว่าทุกคนต้องมีชุดนอนลูกค้าจ๋าชุดนอนเซ็กซี่มาก
ใช่ ค่ะ ไม่ ได้นอนนะคะอ่ะ
โอ้สวยสวย
อันนี้แบบว่าสุดคุ้มนะคะลูกค้าคะสุดคุ้มนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋า CF ให้เร็ว CF ให้ไวลูกค้าจ๋าชุดนอนสุดคุ้มมากต้นทุน 12 บาทเท่านั้น
ใช่ค่ะสังเกต
ลูกค้าจ๋าซื้อไป1กระสอบไปกองขาย3ตัวร้อยก็ได้ลูกค้าจ๋า
ค่ะ ได้ค่ะ
คัดแยกดีๆค่ะขาย 59 69 79 89 ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะอุ้ยสวยอ่ะส่วนมากเขาก็จะเน้นเป็นแบบว่าสายเดี่ยวนะสายเดี่ยวเซ็กซี่เซ็กซี่นะลูกค้าคะหรือว่าลูกค้าบางคนไม่ชอบเป็นแบบสายก็เป็นแบบแนวเซ็กซี่แบบนี้ก็มีเป็นแบบว่าคล้ายๆกันกับ
เอางาม ค่ะ ค่ะ แบบไหนคะ อ่ะ
ในหนึ่งกระสอบนะลูกค้าจ๋าเราไม่ได้การันตีเนาะว่าจะเป็นเสื้อตัวเดียวเยอะหรือว่าจะเป็นท่อนล่างกางเกงหรือว่ากระโปรง
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
คือเขามีค้ามา
ค่ะค่ะ
เขามีค้ามาลูกค้าจ๋าเขามีค้ามานะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าป้าแต่สวยอ่ะลูกค้าต้นทุนประมาณ12 บาท12 บาทอย่างที่แจ้งนะคะเอาไปกองขายค่ะลูกค้าจ๋าให้อันลูกค้ามาหลือต่ออีกเทือนึงแหม
หรือต่อหมายถึง
แบบว่ามาซื้อแบบเหมือนไทยมุงแหมลูกค้าจ๋า
3 ตัวร้อย3 ตัวร้อยเอาเร็วๆนะลูกค้าค่ะ3
ใช่ค่ะ
ตัวร้อย3 ตัวร้อยเอาเร็วๆอุ้ยไม่ได้ดูแบรนด์เลยนะคะ
ค่ะ
ไม่ได้ดูแบรนด์เลยหรืออย่างเดียว
ไม่ได้ดูเหมือนกันไปแล้ว
หรืออย่างเดียว
อุ้ยสวย
หรืออย่างเดียวใช่ใหญ่ๆก็มี
มีค่ะ
ใหญ่ๆแบบนี้ก็มี
อ่ะ
ใหญ่ๆมาเล็กๆมีไซส์พอดีพองามมา
ค่ะ
อ่ะลูกค้าจ๋าอย่ารอช้ากันเลยทีเดียวนะคะ อ่ะอันนี้เราประมาณการเนาะเดี๋ยวส่วนที่เหลือยังไงให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบเรื่องโทนสีก็ประมาณนี้นะลูกค้าจ๋าจะไม่ได้ฉูดฉาดนะจะออกแนวหวานๆขาวบ้างครีมบ้าง
ค่ะ ค่ะ
สีโอรสบ้างสีเขียวบ้างสีดำบ้างหลากหลายหลากสไตล์นะคะ อ่ะโอเคนะคะลูกค้าคะทวนรายการนะคะหมวดนี้เป็นชุดนอนสลิปนะคะเป็นงานญี่ปุ่นล็อต SP นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 5,500 บาทนะคะน้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าจ๋า 400 ถึง 450 ชิ้นนะคะตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆ12
400 เสียง
บาท 13 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเข้าหาบัคได้เลยช่องทางในการติดต่อนะคะมี LINE Facebook หน้าเว็บไซต์โทรสอบถามหรือว่าจะเข้ามาที่หน้างานนะคะแล้วก็ช่องทาง YouTube ค่ะฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางเป็นช่องทาง Instagram ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ